ไปแล้วค่ะ เออปาแต่งหน้าปาปายังไม่ได้เคยให้เอ่อเพื่อนๆดูเนาะตอนแต่งหน้า อันนี้ตอนลบนะคะ ลิปสติกดูสิ ลิปสติกรุ่นนี้นะคะ ลบแล้วนะคะ ต้องลบกับไอตัว remover makeup only นะคะ ล้างเฉยๆไม่ไม่ออกค่ะ นะคะ ล้างซื่อๆบออกนะคะ อันนี้ขนตานะคะที่ติดไปปุ้ยขนตางอนยิ่งกว่านะคะ โอ้แม่งามงอน <laughs> ประมาณนั้นนะจ๊ะ เราก็เช็ดไปเรื่อยค่ะ เช็ดเช็ดไปเรื่อย ก็ไก่งามเพราะขนคนงามเพราะแต่งเด้อพี่น้องเด้อ อันนี้ว่ากันบ่ได้เด้อ มันต้องแต่งค่ะ ถ้าถ้าไม่แต่งเราก็ไม่งามนะคะ ผู้หญิงก็เอ่ออยากสวยเนาะ ก็ต้องแต่งนิดนึงนะคะ ถึงจะอ่าเขาเรียกอะไรอะหน้าใสหน้าสวยแค่ไหนมันก็ต้องแต่งค่ะเพื่อนๆ ถ้าไม่แต่งมันก็ไม่สวย ดูดิ อันนี้ออกไม่หมดนะคะ อีกรอบหนึ่งค่ะ ปาไม่ได้นวดหน้ามาสองอาทิตย์แล้วเพื่อนๆดูดิ รอยอ่าประสบการณ์ <laughs> ก็เรียกอะไร รอยรอยรอยประสบการณ์ไม่ว่านะคะ รอยอ่าเรเท่าทะเลแก่ชรานะ รอยประสบการณ์เราก็จะขึ้นนะคะ ประสบการณ์ก็ไม่ได้เยอะอะไรมากนะคะแต่ก็สี่สิบ <coughs> เกิดสองหนึ่งค่ะเพื่อนๆค่ะพันเก้าร้อยนะคะหนึ่งพันเก้าร้อยเก้าสิบแปะ <laughs> เก้าสิบแปะค่ะนะคะสองพันยี่สิบเอ็ดค่ะเพื่อนๆ ก็เถ่าเติบมาแล้วพี่น้องเอ้ยกันเนาะสี่สิบปลายมันก็เท่าทะเลแก่ชราเนาะลูกก็เริ่มโตแล้ว พอดีปามีลูกช้าปาแต่งงานช้านะคะปาก็เลยแบบว่าเออเท่าทะเลแก่ชรานิดนึงอะไรอย่างเงี้ยเอ่อปาแต่งงานตอนอายุเอ่อยี่สิบเก้าค่ะยี่สิบเก้าแล้วก็สามสิบเอ็ดปาถึงจะมีลูกปามีลูกช้า ลูกปาเพิ่งจะสิบสี่ย่างสิบห้าค่ะย่างสิบห้าสิบห้ากับสิบสี่ค่ะ ได้หัวปีท้ายปีแล้วก็โอ้ตายมิดจิรีเลยอ่ะกระเด็นไปเลยช่างหัวมันเถอะ <laughs> แล้วก็มิดจิรีเลยก็ไม่มาอีกเลยนะคะ ก็คือเอ่อเข้าวัยอ่าเมโนพอสนะคะ ก็ก็เอ่อไข่เราก็ไม่ตกแล้ว เราก็ไม่สามารถมีลูกได้อีกแล้วนะคะ เพราะว่าเอ่อตอนแรกก็เตรียมตัวจะทำทำกิฟต์ทำอะไรนั่นแหละ แต่ว่าโชคดี โชคดีที่เขามาก่อน เขามาโดยที่ไม่ต้องให้พ่อแม่เสียตังค์ ตอนแรกก็เข้าโปรแกรมเข้าอะไรหมดแล้วก็เสียตังค์หลายหมื่นอยู่ค่ะเพื่อนๆหลายหมื่นอยู่แล้วที่นี่ก็เขามาเองเราก็โอ้ยดีใจ แล้วก็เออพอ คลอดได้อ่า หนึ่งคนแล้ว เราก็คิดว่า มันจะมีลูกยากเนาะเป็นปาเป็นคนมีลูกยากเนาะก็เลยเอ่อ ปล่อยเลย พอพอปล่อยปั๊บ มาต่อกันเลยก็เลยว่าเอาเอามาต่อก็มาแล้วก็มามา มาแล้วก็มาอะไรเงี้ย ก็แล้วไปนะ ก็เลยได้หัวปีท้ายปี แต่ก็โชคดีค่ะ โชคดี เพราะหลังจากนั้นไม่มีอีกเลย ปล่อยแล้วปล่อยอีกก็ยังไม่มีอีกเลยนะคะ ปล่อยทั้งข้างในข้างนอก <laughs> ปล่อยแล้วปล่อยอีกมันก็ไม่มีแล้วก็ไม่มีอีกเลยก็ เราก็บอกโอเคแหละ เราก็เริ่มเฒ่าชะแลแก่ชราแหละ มันก็เลยไม่ได้นะคะจริงๆก็อยากได้ลูกสาวอีกหนึ่งท่านนะคะ ปามีลูกชายสอง ลูกชายสองเลยนะคะ ก็เอ่อ อยากได้ลูกสาวอีกหนึ่ง แต่ว่า เขาไม่มา ก็ปล่อยนะปาก็ปล่อยนะ แต่ว่าก็ไม่มา ปล่อยมานานแล้ว แต่ตอนนี้มันปล่อยมันทำอะไรไม่ได้แล้วค่ะว่าปลาแก่แล้วทำอะไรไม่ได้แล้ว ไปไปตรวจไอ ไข่ไปตรวจอะไรหมดแล้ว ไข่เราฝ่อแล้วค่ะ ไม่มีประสิทธิภาพถึงจะมีมันก็เสี่ยงเสี่ยงอย่างอย่างยิ่งเลยในการ ตั้งท้องอะไรเงี้ยพวกนี้เราก็เลยบอกเออโอเคไม่เป็นไรเราก็ได้แค่สองหนุ่มเราก็ดีใจแล้วนะคะ ก็ขอบคุณนะคะเพื่อนๆคะก็ขอบคุณทุกกำลังใจขอบคุณทุกการรับชมคลิปนะคะ ปลาก็มา พูดคุยนะคะ พูดคุยแล้วก็เอามาแนะนำตัวเองแล้วว่าเออชีวิตที่ผ่านมาเป็นยังไงกว่าจะมีลูก อ่าแล้วก็ เขาเรียกอะไร ชีวิตส่วนตัวอะไรเงี้ยประมาณนั้นนะคะ คลิปนี้ไม่มีอะไรเยอะก็คือมีมา introduce myself นะคะ ก็มาแนะนำตัวเองว่าเออเป็นเป็นเป็นคนอะไรยังไง นะคะ ก็ขอบคุณทุกการรับชม ขอบคุณทุกกำลังใจจ้ะช่วงนี้บ๊ายบายจ้ะ บ๊ายบายจ้า ขอบคุณทุกการรับชมนะจ้าขอบคุณที่ชื่นชอบนะคะ ชื่นชอบอ่าไลฟ์สไตล์ของปลานะคะ ไปแล้วเนี่ยมันมันมันสิบแล้วมันสิบจบเด้อพี่น้อง มันสิว่าไปเรื่อยๆนะนะจ๊ะไปแล้ว